ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันแต่เช้ามืดมืดมืด <laughs> วันนี้ อาจจะมาได้แต่เช้ามืดนะเพราะว่ามีภารกิจในช่วง เช้ากลางวันเย็นเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้ จะได้เข้าพรีเมียมไลน์หรือเปล่านะเมื่อวานนี้ก็โอ้สุดยอดมากพรีเมียมไลน์28นะแต่ในนี้ก็โอเคนะใน AHi Channel ก็มาตามระบบ28มาเต็มนะครับแต่ว่าในพรีเมียมไลน์นี่เจาะไปเลย28มันเต็มๆนะเพราะฉะนั้นไทยนักลงทุนแล้วก็เทก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าได้ตังค์นะ แต่ว่าท่านเข้าไปแล้วก็อย่างว่าแหละพอเข้าไปแล้วก็บอกอาจารย์จัดไป2 บาท <laughs> โอ้ยนั่งคิดกันเป็นชั่วโมง <laughs> โอ้นั่งคิดเป็นชั่วโมงหลังขดหลังงอ ใส่ไป2 บาทโอ้เหลือแค่มันเหลือจริงๆอ่ะมันเหลือแค่คู่เดียวจริงนะ28จริงเมื่อวานโอ้จัดเต็มแบบเต็มเลย <laughs> ใส่2 บาทอาจารย์โอ้ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้แล้วกันถือว่าได้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นโอกาสและจังหวะผมว่าการวิเคราะห์ในเรื่องของตลาดฮานอยเนี่ยผมว่ามา ถ้าตรงไหนที่เราแบบมั่นใจนะ มันก็คือใส่ได้เลยแต่ว่าอะไรที่เรายังไม่มั่นใจมันยังจับไม่คั้นไม่อะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็ได้อย่างนั้นแหละบาท2 บาท <laughs> ประมาณนั้นนะแต่ถ้าอย่างเมื่อวานไม่ควรเพราะว่าเมื่อวานโอ้มัน28ตัวเดียวบอกให้จัดเต็มเลยนะ แล้วก็มันก็เข้าร่องเข้ารอยพอดีเป๊ะนะแต่ว่าเราเอา728นะดาวเจ้าฤกษ์เขาไม่มาเมื่อวานไม่รู้หนีไปไหนมันดาวเจ้าฤกษ์เมื่อวานใน7ตัวเดียวไม่รู้หนีหายไปไหนนะแต่ก็โอเคนะดูตัวนามโชคลาภนี่พอเราปรับฐานมาใหม่นี้โอ้ถือว่าสุดยอดมากแต่เมื่อวานเนี่ยตัวฟอกเขาก็มานะแต่ว่ามาเขาไม่ได้มา ตรงนี้เขาไปมากับชุดอื่นเนี่ยแต่เขาไปมากับชุดศูนย์ชุดอะไรก็แล้วแต่เขามาลักษณะนั้นแต่ถือว่าโอเค อยู่ในกลุ่มที่มาแต่ว่าโอเคในกลุ่ม ก็เรียกว่าวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบก็มาเต็มนะ28นะก็เรียกบอกได้ว่า คุณกิริยานี่เขาบอกว่าวันพฤหัสจ้อง2 <laughs> จ้อง2จริงนะเพราะว่า2นี่เป็นลูกของพฤหัสไง2เป็นลูกชอบให้ลูกสาวมาจริงๆตัวเองไม่ค่อยมาหรอกชอบให้ลูกสาวมาจริงๆแล้ววันพฤหัสเป็นอย่างนั้นอ้าวอันนี้ก็คือช่องไอเจเนลขึ้นลักนะ <coughs> ก็ที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือเป็นอยู่ในวิชา คัมภีร์รวย568แล้วก็อยู่ในวิชาโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุ เราก็นำมาวิเคราะห์ เจาะจัดตามระบบในเรื่องของพยากรณ์ตัวเลขนะมาวิเคราะห์เจาะให้ท่านได้รับรู้เป็นประจำทุกวันท่านติดตามเรามีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านท่านติดตามเรามีเงินใช้ทุกวันแน่นอนแล้วก็มาแนะนำให้ท่านตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จแล้วก็ส่องดาวเป็นเห็นเงินล้านชัดเจนแน่นอนมากๆนะครับใช้วิชาโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชควิจโลกธาตุนะก็ติดตามไว้ทางช่อง AHi Channel ขึ้นลักนะกด Subscribe นะแล้วยืมกดแชร์ไปหน่อยนะให้ค่อยได้สัก 300,000 Subscribe หน่อยจิจะได้รู้ว่าเขาบ้าง <laughs> จะได้มีกำลังใจนะ มันมีกำลังใจนะ บางทีถ้ามันกระดิกขึ้นวันละ100คนวันละ200วันอะไรเงี้ยเราก็ถือว่ามีกำลังใจนะแต่บางท่านก็บอกอาจารย์ไม่เอาตัวนู้นมาคนก็ไม่ดูก็ไม่เป็นไรเอาที่ท่านมั่นใจว่าท่านมาฟังแล้วท่านได้ตังค์ท่านมาฟังแล้วท่านสามารถที่จะฟังแล้วสามารถที่จะพยายามเข้าใจได้ก็เอาประมาณนั้นใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจใครที่ฟังแล้วไม่อะไรก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะแนวทางคนก็จะไม่เหมือนกันนะผมว่าแนวทางคนก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็คือ มีแนวทางในการหาเงินนั่นแหละแต่แนวทางของคนก็จะไม่เหมือนกันเป็นไรและให้สิทธิ์ทุกคนแต่ถ้าท่านคิดว่าแนวทางเนี้ยเป็นแนวทางของท่านนะเป็นแนวทางที่ท่านว่าเชื่อมั่นเชื่อศรัทธาในแนวทางนี้ก็มาฟังในแนวทางอื่นก็เอามาผสมผสานกันไปแต่แนวทางนี้ ลองมาฟังดูแต่ว่าแนวทางนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่มันมั่นคงจริงมามั่นคงจริงครับท่านไม่ต้องไปเหนื่อยท่านไม่ต้องไปอะไรมากมายก็คือใช้จุดเดียวจุดเดิมวิชาความรู้ที่ได้ไปแล้วก็ศึกษาให้แบบถ่องแท้ศึกษาให้เข้าใจลึกซึ้งแล้วก็ศึกษาให้เข้าใจเรื่องของนิสัยดวงดาวเข้ามาปุ๊บก็จับได้เต็มที่เลยอย่างเมื่อวานนะเอาวันนี้มีลาวด้วยนะวันนี้มีลาวด้วยก็อย่าลืมนะครับ แต่ทุกอย่างแหละในคัมภีร์รวย568เนี่ยถ้าก็สั่งได้นะ568นี่ถือว่าเป็นสุดยอดคัมภีร์ที่ผม เรียบเรียงแล้วก็เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นคัมภีร์ในการที่จะเป็นความรู้ในการที่จะจัดกลุ่มดวงดาวต่างๆเข้าในกลุ่มเขาไม่ว่าจะเป็นดวงทักษามหาพูดนะอย่างเมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าไปเจอ28อย่างเงี้ยนะที่เราจัดไป28ก็จัด28เลยเพราะว่าใน12ฐาน4หลักผัก2อ่ะเพราะว่าเมื่อวานเราวิเคราะห์ไปแล้วไปเจอ28ปุ๊บก็จัดเลย28เลยเต็มตัวเดียวมันได้อย่างนั้นจริงๆนะสุดยอดมากเมื่อวานนี้ก็มีคนขอเลี้ยงกาแฟอาจารย์บอกโอเคครับเลี้ยงกาแฟ10แก้ว <laughs> ขอบคุณมากๆนะเพราะว่าได้28เต็มๆเลยนะได้28เต็มๆครับเพราะว่า เรียนแล้วก็จะมีความมั่นใจนะได้28เต็มๆเลยเมื่อวานนี้ก็เป็นลักษณะนั้นนั่นก็คือในวิชาเหมือนซึ่งก็อยู่ในคัมภีร์รวยอยู่แล้ว58นะครับผมก็เขียนไว้ในนั้นใน12ฐาน4หลักผัก2อันนี้ถือว่าสุดยอดนะมันเป็นตัววิชาที่เอามาเช็คเวลาเราคำนวณเสร็จเวลาเราเอาตัวอื่นเข้ามาจับเลขกลุ่มดาวได้เสร็จก็เอามาอย่างสู้ว่าวิเคราะห์เจาะจากตามระบบเนี่ยถ้ามันมีอยู่ในกลุ่ม12ฐาน4หลักผัก2ปุ๊บจัดได้เต็มที่เลยเมื่อวานมันชนอยู่แค่28ตัวเดียวก็จัดได้เต็มที่เห็นไหมมันมาลักษณะจริงๆนะโอ้ถือว่าสุดยอดมากนะ แล้วก็ตัวที่ผมบอกว่าดาวต้องมาที่ผมไล่สถิติให้ดูอย่างเมื่อวานเป็นวันพฤหัสอย่างเงี้ยผมไล่สถิติให้ดูแล้วท่านเอาไปวินก็ได้ครบนะได้ครบนะไปวินได้ครบนะได้วินนี่ถือว่าได้ครบเลยจบกระบวนความเลยนะถือว่าสุดยอดมากในวิชาก็เรียก35ภูมิตาทิพย์2เลขแล้วก็ตาทิพย์2เลขรอบเขาเรียกว่ารอบอะไรรอบ18นะรอบ18ก็มี3กับ5ใช่ไหม3กับ5ท่านก็ไปดูนะ3กับ5ท่านก็ไปดูถือว่าสุดยอดนะถือว่าสุดยอดใน Executive Channel ก็ถือว่าสุดยอดวิเคราะห์ไปตามสายดาวนะถือว่าตามนั้นเลยอันนี้ก็มาพูดให้ท่านฟังของเมื่อวานนะของเมื่อวานก็ถือว่าสุดยอดในกลุ่มพรีเมียมไลน์แต่วันนี้เดี๋ยวจะพยายามเข้านะพรีเมียมไลน์นะมันมีลาวด้วยนะวันนี้แต่ว่าวันนี้ผมขออนุญาตเอาคลิปลาวแล้วก็ฮานอยนี่ให้มาอยู่รวมกันนะครับเพราะว่ามีภารกิจนะครับเอามาดูในคลิปเดียวกันถ้าไม่ต้องไปแยกฟัง <laughs> พอมีบอกก็อาจารย์ทำแยกก็ดีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรโอ้ยแยกบางวันอาจจะมีถ้ามีเวลาเราก็แยกให้แต่ถ้ามีเวลาก็เอามาขอเอามารวมๆกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันอยู่ในชุดวิชาในหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยที่ผมจัดขึ้นมาเป็นโครงการเปิดสอนออนไลน์ชุดวิชาโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยนะครับก็เป็นภาคพิเศษอันนี้จะรับ9ท่านนะอันนี้รับ9ท่านนะอันนี้รับ9ท่านเรียนภาคพิเศษเลยครับเรียนภาคพิเศษรับ9ท่าน9ท่านเนี่ยผมถือว่าถ้าใครอยากเรียนเข้าสู่คอร์ส9ท่านเนี่ยผมให้เป็นคอร์สพิเศษนะ ท่านสมัครไปแล้วกันท่านสมัครไปแล้วกันหามาให้ครบ9คนนะหามาให้ครบ9คนนะท่านชวนเพื่อนชวนอะไรหามาให้ครบ9คนและท่านสามารถที่จะเรียนได้ในคอร์สนี้นะอันนี้เป็นคอร์สพิเศษให้เรียนเป็นกลุ่มนะอันนี้ต้องครบ9คนนะผมจะเปิดให้ครบ9คนแล้วผมจะเปิดท่านชวนเพื่อนชวนอะไรมาเรียนเอา9คนนี่แหละแล้วใน9คนนี้ผมว่าท่านเรียนได้แน่นอนท่านเรียนได้แน่นอนแล้วจะเป็น เอา9คนให้9คนแล้วกัน12คนจะเยอะไปหน่อยเอา9คนเนี่ย9คนนี้ถือว่าเป็นชุดพิเศษนะ9คนนี้จะไม่อันนี้จะเป็นพิเศษเลยนะพิเศษพิเศษพิเศษสุดๆสำหรับท่านนะเนี่ยก็คือ9ท่านเนี่ยแต่ว่าท่านต้องหามา9คนนะ หามา9คนอันนี้ผมให้9คนเลยเรียนเป็นกลุ่มหาไม่ได้9คนพรุ่งนี้สมัครเลยนะพรุ่งนี้สมัครเลยพรุ่งนี้สมัครเลยแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้สมัครครบก็อาจจะเรียนตอน บ่ายๆค่ำๆอ่ะเรียนบ่ายๆค่ำๆแต่ว่าค่ำก็ค่ำเนี่ยผมจะมีภารกิจอยู่นิดหนึ่งอาจจะเรียนบ่ายแต่เรียนเซิร์ฟไปก่อนสัก1ชั่วโมงจะเรียนให้จบนะเรียนให้จบเลย9ท่านเนี่ยเรียนให้ครบจบกระบวนความเลยแต่ขอให้9คนครับขอให้9คนนะอันนี้คือ9คนค่อยเปิดนะถ้าไม่ได้9คนไม่เปิดครับถ้าต้องได้9คนเพราะฉะนั้นท่านชวนมา3คนท่านมาแล้วก็2คนหามา3คนอ่ะ3คนเรียนเป็นเพื่อนกันเรียนเป็นเพื่อนกัน3คน3คนก็ได้แล้วครับก็3คนก็คือ9คนแล้วนะ9คนนี้ท่านเรียนได้แน่นอนครับอันนี้ผมสำหรับคนที่อยากเรียนนะคนที่อยากเรียนยิงหากลุ่มมาครับหากลุ่มมานะคนที่อยากเรียนจริงหากลุ่มมาเลยอันนี้ผมเปิดให้โอกาสนะเนี่ยภาคพิเศษเรียนครบหมดเลยนะทั้ง4คัมภีร์เนี่ยเรียนครบหมดเลยแต่เรียนแล้วคัมภีร์เรียนแล้วคัมภีร์ผมจะเอาคัมภีร์ที่ ถ้าเรียนปุ๊บท่านใช้ทำได้เลยบางทีเรียนเอาเรียนวันละคัมภีร์เนี่ยเรียนวันละคัมภีร์เนี่ย4วันเนี่ยนะเรียนวันละคัมภีร์4วันเนี่ย คือเรียนวันละประมาณ2ชั่วโมงเอา2ชั่วโมงชั่วโมงเดียวมันไวไปหน่อยเอา2ชั่วโมง เรียนมาละ2ชั่วโมงแล้วก็4วัน8ชั่วโมงให้จบเลยตรงเนี้ยคือหลักการตรงนี้ได้ครบจบกระบวนความเลย4คัมภีร์นี่นะแล้วก็ และนี่แต่ว่าเรียนนี่ถ้าไม่ได้หนังสือนะเพราะว่า9ท่านยังไม่ได้หนังสือได้เรียนอย่างเดียวแต่ถ้าอยากได้หนังสือก็โอเคไม่เป็นไรก็จัดไปตามนั้นก็ 06428810 นี่พิเศษนะต้องครบ9คนนะผมเปิดให้พิเศษเลยครับครบ9คนนะครบ9คนนะผมเปิดให้พิเศษนะพรุ่งนี้สมัครเลย 06428810 นะอันนี้เรียนครบท่านผมก็เห็นท่านอยากเรียนนะแต่ถ้าเรียนเดี่ยวๆเรียนอะไรบางทีกำลังท่านนะก็คือกำลังผมเข้าใจกำลังแต่ว่าท่านหามา9คนเนี่ยหามา9คนผมคิดว่าท่านอย่าบอกว่าท่านไม่มีกำลังนะอย่างในถ้าหามาครบ9คนท่านมีกำลังแน่นอนนะท่านมีกำลังแน่นอนนะมีกำลังแน่นอนเลยหาให้ครบ9คนและท่านมีกำลังแน่นอนครับนะหามาครบ9คนท่านมีกำลังแน่นอนมีกำลังแน่นอนเชื่อผมและแต่ว่าท่านหาครบ9คนนะหาครบ9คนมาหารกันไปนะครับประมาณนั้นอันนี้ผมจัดหลักสูตรขึ้นมาเพื่ออยากให้ท่านได้เรียนจริงอยากให้ท่านได้เรียนรู้จริงทำไมผมถึงเน้นเรียนครับเพราะว่า อย่างที่ผมสังเกตแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมพูดในลักษณะที่ผมมาวิเคราะห์แล้วก็จับเลขให้ท่านเลยนะ จับเลขให้ท่านเลยนะอย่างคุณกียาก็จะจับทางผมถูกนะ <laughs> คุณกียานี่ก็จับทางผมถูกนะจับทางถูกตรงที่ว่าถ้าอาจารย์บอกอย่างที่อานอยผมให้485เงี้ยเขาจะ8เมื่อไหร่ก็ไม่เอาเขาจะใส่9เลยเอา8ออกเอา9เอา8ของอาจารย์ออกเอา9ใส่ <laughs> ได้เต็มเต็ม ได้เต็มเต็มจริงเนี่ยคือคนที่จับแนวทางผมได้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะงั้นจริงๆก็เป็นลักษณะงั้นจริงนะ <laughs> จริงแต่ว่าผมถึงอยากให้ท่านเรียนรู้ไงเพราะฉะนั้นถ้าผมอย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็วิเคราะห์ในเชิงเรียนรู้นะอย่างเชิงเรียนรู้นะเอา12ฐานผักเอาตรงไหนจุดไหนจุดไหนมาแล้วก็2ทำไมมันต้องมาน้ำมันเป็นยังไงอะไรมันเป็นยังไงตัว RSS RSS คือตำแหน่งไหนเราหายังไงอย่างเงี้ย เมื่อวานเราก็สอนไปลักษณะอย่างนี้แล้วก็เอาตัวที่ว่าพอหาแล้วได้แล้วมันได้28ครับ อย่างเงี้ยถ้าผมบอกตัวเลขไปเลย มันไม่ใช่แนวทางไม่ใช่แนวทางครูบาอาจารย์นะไม่ใช่แนวทางครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นแนวทางครูบาอาจารย์ก็คือให้สอนให้ความรู้เพราะฉะนั้นท่านได้ความรู้ไปปุ๊บท่านเอาจับความรู้นั้นไปโอ้โหรวยอย่างเดียวเลยเมื่อวานนี้รวยอย่างเดียวขอบคุณที่เลี้ยงกาแฟ10แก้ว <laughs> แก้วละ 2,800 <laughs> โอ้ยสุดยอดมาก สุดยอดมากวันนี้สุดยอดมากนี่แหละ ผมถึงเน้นย้ำว่าคือให้เรียนไงเพราะแนวทางมันเป็นอย่างนั้นท่านใดที่มาถามเลขผมท่านใดผมสังเกตแล้วท่านใดที่มาถามเลขผมหรืออะไรเนี่ยบางทีไม่ได้นอกจากที่ว่าผมมันมีความรู้สึกว่า เราอยากจะให้แล้วเขียนไปในทำนองเป็นความรู้อ่ะมันก็เข้า ถ้าลักษณะงั้นนะอันเนี้ยผมถึงเน้นตรงนี้ไงแล้วเน้นในสิ่งที่ท่านได้ตังค์นะเน้นในสิ่งที่ท่านได้ตังค์ผมถึงเน้นว่าเรียนเถอะเรียนเถอะเอาเราคือแสวงหาความรู้เหอะนะเพราะความรู้นำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะความรู้เพราะว่าแนวทางเราคือหาเงินจากดวงดาวเราแนวทางเราคือหาเงินจากดวงดาวเพราะการหาเงินจากดวงดาวต้องศึกษาให้เรียนรู้ให้เข้าใจเขาพอศึกษาเรียนรู้เข้าใจอย่างวันพฤหัสเนี่ยคุณกิยาเข้าใจเลยโอ้ เขาเข้าใจนะผมว่าเข้าใจนะ เข้าใจคือเข้าใจเลยวันพฤหัสเนี่ยให้ลูกสาวมาอย่างเดียวเลยให้ลูกสาวมาอย่างเดียวท่านดูสิลูกสาวมาอย่างเดียวเลย3202อย่างเดียวเลยนะใช่ไหมเมื่อวานนี้มันออกอะไรมี2มีอะไรมาตลอดเลยให้ลูกสาวมาอย่างเดียวเลยโอ้ยโชว์ลูกสาวอย่างเดียวเลยพระครูเราเนี่ย พระครูเราเนี่ยพระครูเราเนี่ยโชว์ลูกสาวอย่างเดียวเลยว่านะเพราะว่าพระครูไม่มานะว่าเนี่ยโชว์ลูกสาวอย่างเดียวเนี่ยคือลีลาของดวงดาวใช่ไหมเป็นลีลาของดวงดาวจริงเอ้ากลับมาดูวันนี้นะเอามาดูสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบก่อนนะส่วนในสายเมื่อวานนี้สายแบ่งกลุ่มดาวก็ถือว่าสุดยอดนะแบ่งกลุ่มดาวเนี่ยผมว่าท่านให้ไปเรียนเถอะ ท่านเรียนแบ่งกลุ่มดาวแล้วท่านหาเงินได้แน่นอน ท่านอยากมีเงินอยากสบายอยากมีอิสระในก็เรียกอยากมีอิสระในด้านการเงินนะ ผมว่าท่านเรียนการแบ่งกลุ่มดาวนี่แหละมันจะมีอิสระในด้านการเงินเลยเป็นการหาเงินได้จากดวงดาวที่แท้จริงท่านไม่ต้องไปพิสูจน์ นะเพราะว่าจักรวาลไม่ต้องการให้ท่านพิสูจน์แต่จักรวาลต้องการให้ท่านเข้าไปเรียนรู้เลย นะใครมัวแต่ไปพิสูจน์เรื่องนั้นพิสูจน์เรื่องนี้พิสูจน์เรื่องนั้นกับพิสูจน์อยู่นั้นไม่ประสบความสำเร็จ ท่านสังเกตดูไหมครับว่าคนที่ทำทฤษฎี นักวิทยาศาสตร์หรืออะไรต่างๆมาเนี่ยทำทฤษฎีมาให้คนพิสูจน์เนี่ยเจ้าของทฤษฎีเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะ จริงนะจริงครับท่านไปดูเหอะเจ้าของทฤษฎีไม่ประสบความสำเร็จแล้วมันจะมาประสบความสำเร็จกับคนรุ่นหลังๆคนรุ่นหลังๆที่ศึกษาทฤษฎีเขานั่นแหละแล้วก็เอาไปทำเลยเอาเรียนรู้แล้วเอาไปทำเลยนั่นประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปพิสูจน์เพราะว่าอันนี้ผมทำให้ท่านเรียบร้อยแล้วในคัมภีร์ รวย568ผมพิเคราะห์มาแล้วแล้วก็ทำสถิติมาให้แล้วอะไรแล้วท่านไม่ต้องไปนั่ง เมื่อยไปพิสูจน์ผมพิสูจน์ไปท่านแล้วจนออกมาเป็นคัมภีร์แล้วเนี่ยมันเป็นสุดยอดและมีท่านมีหน้าที่อย่างเดียวที่เข้าไปรู้ เข้าไปเรียนเข้าไปรู้นะเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปรู้แค่นั้นเองเอาไปใช้งานท่านมีหน้าที่อย่างเดียวเข้าไปรู้แล้วเอาไปใช้งานใช้งานยังไงอะไรยังไงอะไรต่างๆนานาเอาไปใช้งานแค่นั้นเอง นะประสบความสำเร็จแน่นอนชัดเจนนะอันนี้คือชัดเจนมากๆนะเพราะฉะนั้นก็ คือในเรื่องของคัมภีร์รวย568นะท่านก็สามารถสั่งได้นะคืออันนั้นคือการแบ่งกลุ่มดาวเมื่อวานนั้นก็สุดยอดการแบ่งกลุ่มดาวใช่ไหมการแบ่งกลุ่มดาวนี่ถือว่าสุดยอดนะสุดยอดสุดยอดมากๆนะเพราะฉะนั้นท่านแบ่งได้นี่ถือว่าสุดยอดเลยแต่ว่าการแบ่งกลุ่มดาวผมเอาไว้ใน Executive Channel ไงท่านสมัครเข้าไปฟังก็ได้นะท่านสมัครเข้าไปฟังก็ได้ท่านสมัครเข้าไปฟังก็ได้ Executive Channel พยายามดูเมลตัวเองหน่อยนะพยายามดูเมลตัวเองหน่อยถ้าอันไหนที่ยังไม่ได้ก็แจ้งมาเดี๋ยวผมส่งเข้าไปทางไลน์ท่านก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับอ่ะกลับมาวันนี้ก็ยังดาวเจ้าฤกษ์ก็ยังเป็น7อยู่เหมือนเดิมนะจะมาไหมเราเมื่อวานเขาหายไปไหนไม่รู้นะอาจจะมาแต่ว่าไม่รู้ไปไหนไง ท่านใดที่ ไปตรงโน้นตรงนี้อาจจะเจอนะแต่ว่า ผมอยู่แค่ฮานอยฮอยอันสปาดานังนี่เองก็เลยไม่เจอ <laughs> ท่านใดที่ไปที่อื่นอาจจะเจอแต่ว่าเมื่อวานในดาวเจ้าฤกษ์เพราะดาวเจ้าฤกษ์นี่เขาแต่ดาวเจ้าฤกษ์เขาจะอยู่ในช่วงประมาณ2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมง2ชั่วโมงก็อยู่ประมาณ2ชั่วโมงไม่เกิน2ชั่วโมงดาวเจ้าฤกษ์เขาอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณ2ชั่วโมงครับดาวเจ้าฤกษ์ก็จะไม่เกินนี้ก็อยู่ประมาณ2ชั่วโมงนี่แหละนะครับอ่ะวันนี้ก็วิเคราะห์เจาะจากตามระบบได้ตามนี้ดาวเสาร์ก็ดาว7ก็ยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์อยู่เหมือนเดิมนะครับ3กับ8ทำเราได้ตังค์นะวันนี้นะครับ3กับ8ทำเราได้ตังค์ผมก็เลยวางไว้8 5 3 5 0 3 8 0นะวางไว้ตามนี้จะมาตามระบบให้เรา ก็มาตามระบบก็โอเคได้ตังค์แต่ท่านไปดูเอาพอได้ท่านในระบบตรงนี้นะท่านเอาความรู้ของ12ฐาน4หลักผัก2เข้าไปดูว่ามันมีชนตรงนี้หรือเปล่าถ้ามันมีชนตรงนี้ท่านวางเลยเหมือนเมื่อวานเนี่ยมันมีชน28ตัวเดียวจัด28เลยแต่ถ้าท่านมีความรู้ตรงนั้นท่านก็เอาตัวชนมาเลยวางได้เลยนะครับ3กับ8ทำเราได้ตังค์นะวันนี้เนี่ย8 5 3 5 0 8 0 3นะ8 4 5แล้วก็508นะวางไว้ตามนี้นะจะมาหรือเปล่าอยากให้มาจังนะอ้าวอาจารย์สายหวานเนี่ยเมื่อวานก็เหนื่อยอยู่นะมันมาได้ตัวเดียวนะเมื่อวานในสายหวานนี่มาได้รอบเดียวด้วยมาว่าได้รอบเดียวแล้วก็เหนื่อยอยู่แต่ว่าโอเค แต่นักลงทุนก็ไม่เกี่ยงพอได้แล้วก็ไล่แล้วก็ปล่อยวางไงได้แล้วก็ปล่อยวางนะได้แล้วก็ปล่อยวางประมาณนั้นสายหวานอ่ะวันนี้สายหวานตามนี้นะสายหวานตามนี้นะอันนี้หวานฮานอยนะสายหวานฮานอยตามนี้นะครับสายหวานฮานอยนี้ได้ตามนี้นะก็ว่าตามนี้เลยนะอ้าวแคปไปดูว่าเป็นตัวอย่างถ้ามี12หลักถ้ามีความรู้12ฐาน4หลักผัก2เนี่ยผมว่าท่านเอามาแมทกันนะคือเอามาดูว่าตัวไหนที่มันแมทกันปุ๊บวางได้เลยนะมันมาจริงๆครับ12ล้าน4หลักผัก2ตั้งแต่เรียนมานี่มา2ตัว2ตัว2ตัวเนี่ย คือ10ครั้งเนี่ยมา2ตัวอยู่มาน่า 7-8 ครั้งนะผมว่านะ 7-8 ครั้งนะก็ถือว่าสถิติน่าดูอยู่เหมือนกันสถิติน่าดูอยู่เหมือนกันอ่ะสายรีเลทครับเมื่อวานนี้ก็รีเลทก็โอเคอยู่นะเมื่อวานสายรีเลทวันนี้มี0 5 4 6 1 5 2 4โอ้วันนี้ดาวคู่กันสวยนะมี0 5 4 6 1แล้วก็5 2 4มีเจอ5กับ4อ่ะเจอ5กับ4ครับแล้วก็ LD 506ด้วยเมื่อวานก็506มา56นะได้จะเป็นลักษณะกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าวันเมิดอยู่ที่3กับ8นะ เมิดอยู่ที่3กับ8ถ้าเมิดอยู่ที่3กับ8เนี่ยถ้าเราไปคิดอะไรก็มี30 36 35 80 86 85ถ้า80 86 85ถ้าก็ไปดูตรงเมื่อกี้ที่ว่าวิเคราะห์เจาะจากตาระบบมันเจอตัวไหนถ้ามันเจอตัวไหนเราก็ลองเน้นๆดูเนี่ยคือการดูตัวแต่ละจุดแต่ละจุดมันก็เอาไปรวมพลกันนะเวลารวมพลกันพอรวมพลกันปุ๊บท่านก็จะมองเห็นใช่ไหมเนี่ยคือความรู้แหละที่ท่านได้ความรู้ที่ท่านได้เอาว่าไปตามนั้นอันนี้ของฮานอยฮานสปาดานังนะ อ้าวเดี๋ยวไปลาวเลยครับนะไปลาวเลยนะไปลาวเลยพี่น้องชาวลาวเราเด้อนี่พี่น้องชาวลาวเรานี่โอ้ย คราวที่แล้วก็มาเต็มเนสูตรหาเก้ารวด <laughs> จะเต็มจะหนักจะเต็มนะประมาณนั้นเลยสูตรนี่ผมว่าถือว่า ชัดเจนนะคราวที่แล้วในการแบ่งกลุ่มดาวก็ถือว่าชัดเจนมากของเรานะแบ่งกลุ่มดาวของเรานี่ก็ถือว่าชัดเจนมากแบ่งกลุ่มดาวนี่ถือว่าชัดเจนมากของเรานะเอา มาดู <coughs> สูตรวันนี้นะสูตรลาววันนี้นะสูตรลาววันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเลขมันหายหรือเปล่า สูตรลาววันนี้นะสูตรลาววันนี้นะผมบังนิดหน่อยนะสูตรลาววันนี้ผมบังนิดหน่อยเนี่ยสูตรลาววันนี้บังนิดหน่อยแต่ว่าลาวเนี่ยท่านดูตรงนี้แล้วกันถ้าเกิดตรงเนี้ย3210เนี่ยต้องมีที่ลาวนะก็มันเป็นประจำอะส่วนใหญ่อะนะส่วนใหญ่ก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่มาแน่นอน3012อะติดอยู่ในกลุ่มลาวแน่นอนคราวที่แล้วก็มีเกือบทุกรอบอะ 99.99% อะมานะ90เอาผมเอา 95% แล้วกันนะเอา 95% แล้วกันสูตรเนี่ย3210เนี่ยมีโอกาสมา มีช่องทางมาลาวได้มากที่สุดเนี่ยแต่วันนี้ถ้าก็ดูว่าตรงเนี้ยนะดาวแยกกลุ่มมี905 905เจอ0เจอ0มีอะไรก็มีอยู่ตรงนี้นะมีอยู่ตรงนี้ก็08ก็เจออยู่ที่08ถ้าเกิดตรงนี้ไอ้0ไม่มาใช่ไหม9มันมา9มันเหมืออยู่ตรงนี้เนี่ย9มันยิงอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเอา0ถ้า0ตรงนี้ใช่ไหมครับ0ตรงนี้มันมายิงกับ0ตรงนี้มันก็มี08แต่ถ้าเกิด0ตรงนี้มันก็มี9 9ที่มันมาชนกับตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย9ที่มันมาชนอยู่นี้9ที่มันชนอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร92 93 91 92 93 91อยู่แค่นี้ครับ92 93 91อยู่แค่นี้90จะเอาไหมอยู่ฐานเดียวกันเพราะอยู่ฐานเดียวกันผมไม่ยิงวันนั้นก็อยู่ฐานเดียวกันนี่มันชอบมาฐานเดียวกันเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบจับอยู่แล้วถ้าฐานเดียวกัน ท่าน <laughs> จะจับก็แต่ว่าถ้าจับตาม9ก็คือ9 93 92 91แค่นี้3คู่ นะ92 93 91แล้วก็เอาฟอกมายิงใส่ท่านก็ได้3ตัวแล้วนะลาวนะเอาฟอกมายิงนะเอาฟอกมายิงอย่าลืมฟอกลาวมี3ตัวนะท่านเรียนไปแล้วเอามาใช้นะครับฟอกลาวท่านมี3ตัวคราวที่แล้วฟอกลาว3ตัวก็มานะฟอกลาวใช้3ตัวนะครับแต่ฟอกฮานอยใช้ตัวเดียวโดดๆเลย เพราะนั้นผมว่าฮานอยมันก็ดีกว่าไงเพราะฟอกตัวเดียวไม่ต้องไปวุ่นวายมากแต่ลาวนี่ฟอก3ตัวนะฟอก3ตัวเลยไทยเหมือนกันฟอก2อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นลาวก็ฟอก3อันนี้คือสูตรนะครับสูตรท่านก็ไปวิเคราะห์ดูอ่ะไปสาย relate ลาวสาย relate ลาวสาย relate สาย relate ลาวนี่ถือว่าก็ สาย relate ลาวนี่ นะก็ได้28 05 416แล้วก็542ครับตามนี้นะแต่ในนี้เราก็จะเจอ4กับ5นั่นแหละครับเจอ4เจอ5เจอ2เจอ4เจอ5เจอ2แล้วก็ LD 95 952ครับ merge อยู่ที่3ถ้า merge อยู่ที่3ก็ไม่มีอะไร35 32 39นะครับอยู่แค่นี้ยิงแค่นี้ก็พอนะบางทีท่านยิงแค่นี้ก็พอ บางทียิงแค่นี้ก็พอไม่มีอะไรมากแล้วก็ไปดูสูตรมันตรงถูกตรงไหน3มันเจออยู่แล้วใช่ไหม3มันเจอสูตรอยู่แล้วก็35 39 32นี่ถือว่ามันอยู่แถวเดียวกันท่านจะยิงหรือเปล่าล่ะถ้าไม่ยิงก็ไม่ต้องยิงยิงแค่35 39เห็นไหมเนี่ยคือวิธีการมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะที่ผมวิเคราะห์ให้ท่านดูลักษณะตรงนี้เอาไปอันนี้ในเรื่องของสาย relate ใช่ไหมไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากตาระบบนะของเรานะส่วนสายแบ่งกลุ่มดาวสายเจาะสายอะไรต่างๆเนี่ยผมขอไปไว้ใน Executive Channel นะท่านสมัครเข้าไปฟังนะครับ06428810ลาวก็ยังเป็น7ยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์อยู่นะ7ยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์อยู่นะครับ7ยังเป็นดาวเจ้าฤกษ์อยู่3กับ8ทำเราได้ตังค์ที่เราเหมือนกันก็เหมือนกันครับเนี่ย สายวิเคราะห์เจาะจากตาระบบก็วางเหมือนเดิมเหมือนฮานอยเลยครับมี8 5 8 0 5 3 3 0เหมือนเดิมแต่เต็งไปที่8แล้วกันนะของฮานอยเต็งไปที่8 นะก็มี 8580 เต็งอยู่ที่ประมาณนี้ 8580 ครับท่านจะเอา 7 มายิงก็ 785 780 ท่านจะเอาฟอกมายิงก็ยิงไปนะฟอกยิงฟอก85ฟอก80 อย่างเงี้ยครับแล้วก็985นี่วางไว้ตามนี้นะครับวางไว้ตามนี้ตามสายดาวตามสายเลขก็ว่ากันไปตามนั้นแล้วส่วนสายวิเคราะห์เจาะสายหวานลาวสายหวานลาวนี่มันสายหวานลาวท่านเอาไว้ดูแล้วกันนะเอาไว้ดูแบบเพื่อที่จะพิจารณาดูก็คัดตัดไปหน่อยแล้วกันนะตามนี้เลยมันก็เยอะแต่ว่าตามมันก็มีโอกาสมาแหละนะสายหวานลาวแต่ถ้าเราดูว่ามันเจอตัวไหนก็เจอ8นะครับนะเจอ8ถ้าเน้น8ก็จะมีไม่มีอะไรนี่เน้น8ก็จะมีแค่58 08 98อยู่แค่นั้นเองนะครับแต่เน้น8นะถ้าเน้น8เน้น3มันไม่เจอนี่ครับฝั่งนี้ไม่มี3ไอ้นี่ฝั่งนี้ไม่มี8แต่ฝั่งนี้มันไม่มี3มันมีแค่8ก็เน้น8ใช่ไหมเน้น8ก็ไม่มีอะไรก็มี98 08 58อยู่แค่นั้นเองเนี่ยคือวิธีการดูมันก็ไม่ได้ยากนะมันก็ไม่ได้ยากแต่ว่าท่านก็วิเคราะห์เจาะเอานี่คือจัดตามระบบนะจัดตามระบบเนี่ยก็ TGC ด้วยอย่าลืมนะ TGC ดาวอะไร TGC นะตลอดนะคราวที่แล้ว TGC ก็มาเต็มนะ59อ่ะ TGC มุม TGC ของเรานี่ถือว่าเป็นมุมสุดยอดนะเป็นมุมสุดยอดนะครับอ้าวอันนี้ของเรานะวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบนะเราอย่าลืมนะครับไปเข้าไปฟังในเรื่องของExecutive Channel เนี่ยมันจะพูดในเรื่องการแบ่งกลุ่มดาวกลุ่มดาวแบ่งยังไง แล้วก็การแบ่งกลุ่มดาวเสร็จก็จะมีตัวคัดตัดเอาซิมลาวอย่าลืมซิมลาวไปยิงไปวางปุ๊บคราวที่แล้วซิมลาวยิงปุ๊บ95มาเต็มเลยนะโอ้คราวที่แล้วเนี่ยถือว่าสุดยอดมากพอเราแบ่งกลุ่มดาวได้เสร็จเอาซิมลาวไปจับนี่โอ้ มันเลขเหลือน้อยอะครับแล้วมันยิงได้ยิงได้ยิงได้แล้วยิงแล้วได้ตังค์ไม่ต้องรัวยิงอย่างเดียวยิงทีละนัดตุ่มตุ่มตุ่มได้ตังค์ <laughs> ตามนั้นนะครับว่าตามนี้เนี่ยในนี้ก็ติด channel นะสมัครเข้าไปฟังนะ06428810นะครับ ก็สมัครเข้าไปฟังส่วนท่านใดที่เรียนนะเรียนก็ถือว่า9ท่านเนี่ย ก็เรียกว่า9ท่านนี่ผมถือว่าถ้า9ท่านเนี่ยหามาให้ครบ9ท่านนะครับนะก็พยายามที่จะ มาให้ครบ9ท่านนะในกลุ่มที่จะเรียนเนี่ยนะครับมาให้ครบ9ท่านเนี่ยครับเรียนเนี่ยมาให้ครบ9ท่านเนี่ยพอครบ9ท่านปุ๊บเนี่ยผมก็นี่เลยครับท่านเรียนได้แน่นอนนะเอาแบบเรียนแต่ต้องครบ9ท่านนะถ้าไม่เรียนก็ถ้าไม่ครบ9ท่านไม่เปิดนะแต่ว่าท่านใดที่อยากเรียนส่วนตัวก็ แจ้งไปเลยฮะ06428810 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198นะครับบ้านหมอดู198หรือท่านจะยิงID Line QR code ตรงนี้ลองยิงดูก็ได้ถ้า add ได้ก็ add เลยนะ06428810นะครับถ้ายิงไม่ได้ก็เป็น ID Line บ้านหมอดู198นะครับก็ add ไลน์ไปแล้วก็ทักไปเลยนะครับ ตามนั้นว่าตามนี้นะครับขอทุกท่านให้มีความสุขทุกอย่างครับมันอยู่ที่อารมณ์นะอารมณ์สร้างชีวิตขอให้เรามีอารมณ์ดีแล้วก็ของเราก็คือขอให้ท่านมีความเชื่อศรัทธาในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงแล้วก็มันจะเกิดกฎ30วิขึ้นเมื่อเกิดกฎ30วิและกฎ30วิจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จเองแต่ที่ยังไงก็ท่านอยากรวยท่านต้องสร้างความรวยในอารมณ์ท่านก่อนนะอย่าลืมนะครับอารมณ์มันสร้างชีวิตเราจริงๆอารมณ์มันทำให้ชีวิตเราพลิกจริงๆนะ หลายเรื่องหลายราวนะอารมณ์คนเราเนี่ยมันทำให้มันชีวิตมันพลิกอะครับ แม้แต่ใครก็ตามเรื่องราวต่างๆที่ท่านดูใน โลกโซเชียลต่างๆเนี่ยอยู่ที่อารมณ์อย่างเดียวเลยอารมณ์มันทำให้เปลี่ยนชีวิตจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิตเราเป็น เศรษฐีเป็นคนมีเงินเป็นคนมีอิสรภาพด้านการเงินเราต้อง มี อิสระ ในอารมณ์เราก่อน อิสระในอารมณ์เราก่อนต้องหมดหนี้ในอารมณ์ก่อนนะแล้วก็คือต้องมีเงินมากองอยู่ในอารมณ์เราให้ได้ซะก่อนทำตรงนั้นให้ได้พอทำตรงนั้นให้ได้แล้วนะครับมันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้แล้วก็เชื่อมั่นในแนวทางพอเชื่อมั่นในแนวทางศึกษาให้ดีเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วก็นำไปปฏิบัติเสร็จแล้วเราก็เชื่อมั่นในดวงดาวเสร็จปล่อยวาง นะปล่อยวางนี่สำคัญนะ การปล่อยวางนี่สำคัญมากมาถ้าเรียนรู้เข้าใจทุกระบบดีแล้วก็วางจุ๊บปล่อยวางเลยอย่างเมื่อวานนี้เราปล่อยวาง28ตุ้มเดียวเชื่อมั่นใส่เลยนะแล้วก็ปล่อยวางปุ๊บรอรับตังค์เด้งอย่างเดียวโอ้โหเด้งอย่างเดียวเด้งสุดๆ <laughs> สุดยอดปล่อยวางให้ได้และจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จครับอารมณ์สร้างชีวิตขอให้มีอารมณ์แห่งความสุขอารมณ์แห่งความสดใสอารมณ์แห่งความร่ำรวยมั่งคั่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ